สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะครับ มิถุนา 2568 นะครับ ก็ผมได้ทำการสั่งซื้อนะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ ผ่านทางแอปส้มนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการจัดส่งก็หลายวันอยู่นะครับ เนื่องจากทางร้านแจ้งว่าสินค้านะครับมีจำนวนเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ได้รับสินค้าเรียบร้อยนะครับ ก็พัสดุที่ได้มานะครับ ก็เป็นกล่องนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ยังไม่มีร่องรอยในการเปิดออกนะครับ แต่อย่างใดนะครับ แต่เราจะดูภายในอีกทีนะครับว่าสินค้าตรงตามที่เราสั่งหรือไม่นะครับ ก็เปิดกันเลยครับผม ดูว่าสินค้าจะตรงตามสเปคที่เราสั่งหรือไม่นะครับ อันนี้ก็มีการกันกระแทกมาด้วยนะครับ ผมสั่งก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว ขนาดความจุ 12 256 กิกนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันครับทุกคน ก็กรีดดูเลย กรีดออกมานะครับ โอเค อันนี้ก็มีการซีลอยู่นะครับ ยังไม่มีการแกะออกนะครับ ดูครับทุกคน ยังไม่มีการลอกออกนะครับ ทั้งสองด้านแล้วก็มีสีเขียวถูกต้องนะครับ นี่นะฮะ กล้องโฟกัสไหม เป็นขนาด 12 นะครับ แรม 12 ความจำ 256 นะครับ มี กสทช. นะครับ โอเค ถือว่าถูกต้องนะครับ ก็น้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ เบาๆ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค